ไปออกมานั่น ไปเกี่ยวกับกิ่งไม้ไปเมื่อคืนนะแต่เมื่อคืน โอ้ยยังไข่เยอะเลย
ครับสวัสดีครับ
อ๋อนู่นตาม นั่นน่ะที่เขา ถือตะปูไปน่ะ
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็มาช่วยชาวบ้านด้วยนะครับ
เอ๊ะยิงกันเหลือว่าตัวเดียวทำไมเนี่ย เอาสามเลยดีกว่ามั้ง
โลก
ผมยังหาช่างมาเปลี่ยนกระเบื้องให้ไม่ได้เลย ฮะแผ่นเดียว แผ่นเดียว มันหลายอันจะนั่นนะ
สองแผ่นเลย
ดีๆ
อ๋อเอาเฉพาะสั้นใช่ไหม
พลตำรวจโทจรัญ
ตัวนี้ครับ
ยอดธีรสิทธิ์นะครับรองผู้กำกับ การป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสามง่ามนะครับตอนนี้ช่วงที่หลังจากประชาชนประสบอุทกภัยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการ ปรับเปลี่ยนแผนการตรวจในเรื่อง ระวังทรัพย์สินของประชาชนที่ ของผู้ประสบภัยนะครับก็มีการตรวจเข้มในส่วนที่ในบริเวณพื้นที่นี้นะครับนอกจากตรวจปกติแล้วนะครับแล้วก็ถ้ามีเหตุอะไรก็แจ้ง191นะครับซึ่งสามารถที่จะมาดำเนินการได้ทันทีนะครับ
ในส่วนกำลังการช่วยเหลือถ้าประชาชนร้องขอให้ช่วยยกนู่นยกนี่ตำรวจพอไหวไหมครับ
อ๋อพร้อมครับพร้อมครับเพราะกำลังเราสามารถที่จะเรียกมาได้นะครับซึ่งเมื่อคืนนี้เราก็ไป หลังจากที่ ฝนสงบแล้วนะครับแล้วก็ไป ดูแลตามถนน จัดการเกี่ยวกับพวกกิ่งไม้หรือต้นไม้ที่ล้มมาขวางถนนครับก็ประสานงานทุกหน่วยงานให้มันร่วมช่วยกันครับ ก็มีหลายหน่วยงานที่กรมทางหลวงหน่วยกู้ภัยอะไรต่างๆก็มาช่วยกัน ครับสามารถสัญจรได้ปกติครับ